ผู้บริหารหรือทางหัวหน้าเขาต้องการแบบประชุมประชุมแต่ทางเหมือนคนที่ปฏิบัติการพนักงานเองเขาก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เอ้ยเราเอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหมเพราะงานเราก็เยอะอยู่
เราพูด1ชั่วโมงแต่ว่า1ชั่วโมงเราคุยอะไรกันจริงๆมันอาจจะไม่ต้องถึง1ปะบางเรื่องมันครึ่งชั่วโมงก็พออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีประเด็นอื่นๆเช่นแบบเราทุกคนก็ต่าง <laughs> มีเรื่องราวของเราที่อยากจะเล่าแล้วเราก็ลืมไปว่าเอ้ยจริงๆแล้ววาระมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้การประชุมที่ผิดวัตถุประสงค์ไปอย่างเงี้ยมันมีหลายๆปัจจัยจริงๆหลายๆครั้งอะการประชุมเราต้องการการระดมความคิดใช่ปะแล้วมันก็มีหลายครั้งที่ลูกน้องเคยเสนอความคิดไปแล้วแล้วเจ้านายก็พูดว่า
อืม
<laughs> ไม่เอา
ว่า
<laughs> ไม่ซื้อ
<laughs> เออ
แล้วมันก็เลยทำให้คนที่เป็นลูกน้องอ่ะกลายเป็นว่า เอองั้นไม่ต้องคิดป่ะเดี๋ยวมันก็คิดป่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับการทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็เขาเติบโตมาในองค์กรที่อาจจะเคยโดนกดดันแล้วมันได้ดีอ่ะเขาก็เลยคิดว่าการชมมันไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นฉันขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้จากการที่ฉันก็โดนด่ามาก่อนอะไรเงี้ยหลายๆครั้งที่บรรยากาศการประชุมมันเครียดมันเป็นเพราะว่าทุกคนอ่ะแบบ
อืม อ่า
ระดมความคิดใช่ป่ะแต่ไม่ได้พูดถึงความรู้สึกแต่ถ้าสมมุติวันเนี้ยเขาหามาเต็มที่อ่ะแล้วพูดเขาว่าแบบหามาได้แค่นี้หรอ <laughs> นึกออกว่าเออรอบหน้าน้องก็จะอยากแบบเสียงในหัวมันคือแบบมันคิดเองอย่างเงี้ยไหม
หรือไม่ก็โยนไปเลยร้อยเล็บอ่ะเลือกมาไหน
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกว่าก็กลายเป็นประชดประชันกันไปอีก
สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราห่างหายกันไปแบบหลาย
อืม
EP
นั่นสินะ
แล้วกลับมา คุยกันอีกรอบหนึ่งละ
ใช่แล้ว
EP นี้อยากถามพี่เกดเรื่องบางองค์กรเขารู้สึกว่าไม่ไปไหนเพราะว่าแบบเราประชุมมากเกินไปหรือว่าหัวหน้าไม่มีคุณภาพ
อืม อืมอ่า
topic วันนี้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประชุมว่างั้น
อืม ใช่แบบเหมือนทางผู้บริหารหรือทางหัวหน้าเขาต้องการแบบประชุมประชุมระดมไอเดียระดมไอเดียอย่างเงี้ยแต่ทางเหมือนคนที่ปฏิบัติการพนักงานเองเขาก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เอ้ยเราเอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหมเพราะงานเราก็เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วควรจะ
อ่า
balance ตรงนี้ยังไง
อ๋อโอเคก็ถ้าในมุมของพี่เนาะพี่ เล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าจริงๆอาจจะไม่ได้แบบมีสูตรสำเร็จซะทีเดียวว่าเราควรประชุมกี่เปอร์เซ็นต์ทำงานกี่เปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นน่ะนะคะแต่ว่าถ้าในมุมของการทำงานจริงๆเนี่ยสำหรับมุมมองพี่นะเป็นมุมมองก่อนนะที่ทำงานมาแล้วก็แบบประชุมเยอะประชุมน้อยผ่านมาหลายประชุมแล้วเนี่ย พี่ก็มองว่าอาจจะต้องมาดูเรื่องของเนื้องานแล้วก็บริบทขององค์กรนั้นๆด้วยว่าองค์กรนั้นๆอ่ะมีความต้องการในการที่จะระดมความคิดนะคะหรือว่าเราใช้เรื่องของการประชุมอ่ะเพื่อวาระอะไร ซึ่งจริงๆการประชุมอ่ะมันมีหลายวาระนะแต่ว่าในหลายๆที่อ่ะก็จะเรียกว่าแบบอ่ะมีอะไรก็เออก็ไปประชุมไปประชุมอย่างนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะถ้าพี่เล่าง่ายๆก่อนก็คือว่าวาระในการประชุมมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจในเชิงนโยบายอะไรบางอย่างแน่นอนอันนี้เราต้องใช้เรื่องการประชุมเนาะ
อืม แจ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่อาจจะเป็นวาระของผู้บริหารก่อนที่เขาต้องคุยกัน
อืม
แล้วเพื่อนำมาแจ้งพนักงานอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าอาจจะเป็นต่อมาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการระดมความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็จะมีลักษณะวาระของการเอาคนมารวมกันแล้วก็พูดคุยหารือกันหรืออาจจะเป็นวาระของเป็นประจำเดือนประจำสัปดาห์อย่างเช่นเป็นการติดตามงานต่างๆอย่างเงี้ยมันมีการประชุมที่ใช้ในหลายๆรูปแบบมันก็ต้องมาขึ้นอยู่กับว่าองค์กรเนี่ยจะมีการเซตยังไงถ้าถามว่าความเหมาะสมมันคืออะไรอย่างเช่นเราอาจจะต้องดูว่าใน1เดือนเราอาจจะมี
อืม
monthly ในการแบบอัปเดตข้อมูลติดตามงานเนาะหรือว่าคุยกันเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะคิดหาทางร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็น monthly ส่วนถ้าเป็นแบบ ประชุมวาระพิเศษต่างๆเรื่องนโยบายอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะแต่ว่าถามว่ามันจำเป็นต้องประชุมทุกวันไหมอันเนี้ยสำหรับพี่ก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ
อืม แบบอย่าง Morning Talk อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันจำเป็นต้องทุกวันไหมคะ
อุ้ยพี่มองงี้ Morning Talk มันไม่ใช่การประชุมนะ
มันคือการแบบ
เหมือนมัน
ทักทาย
Morning Talk อ่ะจริงๆวัตถุประสงค์ของมันอ่ะคือเหมือนเราอยากให้ตอนเช้าก่อนที่เราจะเริ่มงานเนาะเรามาพูดคุยกันอาจจะเป็นการคุยกันสั้นๆสัก5-10นาทีเพื่อที่เอ้ยวันนี้เราจะเริ่มงานกันยังไงเหมือนเรา set intention กันก่อนเซตความตั้งใจกันก่อนว่าวันนี้เราจะเริ่มงานกันยังไงแล้วก็มีอะไรที่เราต้องอัปเดตนิดๆหน่อยๆเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มงานมันมีอะไรที่เราต้องรู้ต้องทราบบ้างมันอาจจะเป็นหรือเป็นวาระแจ้งหรืออาจจะมีบางที่เขาก็ใช้ในการสร้างแรงบันดาลใจแบบปลุกระดม
อ่า อืม
ใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นแต่มันไม่ใช่การแบบ Morning Talk ทุกเช้าเรามานั่ง discuss อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเอออันนี้ไม่ใช่นะ
แล้วบางประชุมที่มันแบบยืดยาวอะไรอย่างเงี้ยหรือมันดูแบบกินเวลาการทำงานแบบมากเกินไปอ่ะมันเกิดจากอะไรอะคะเหมือนหนูไปอ่านมาเขาบอกว่า
อืมอืม
พนักงานมองว่าการที่ประชุมมากเกินไปมันทำให้แบบไม่ productive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆสำหรับพี่พี่ว่ามันมีหลายปัจจัยเนาะที่ทำให้ประชุมยืดยาวอย่างเช่นยกตัวอย่าง เราไม่ได้เซต การประชุมไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้เวลากับมันเท่าไหร่ส่วนใหญ่อะคนไม่ค่อยเซตนะเราพูดหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าหนึ่งชั่วโมงเราคุยอะไรกันจริงๆมันอาจจะไม่ต้องถึงหนึ่งปะบางเรื่องมันครึ่งชั่วโมงก็พออย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยอันแรกเนาะเราไม่ได้เซตเวลาสองคือเราไม่ได้
อืม อืม
set agenda พอเราไม่ได้ set agenda บางทีเราเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาคุยแบบนอกเรื่องไปอย่างเงี้ย เออสามก็อาจจะเป็นที่ว่าเราไม่มีคน facilitate คือคนที่จะเป็นคนอำนวยการในการที่จะทำให้การประชุมนั้นนะมันเดิมดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งปกติแล้วคนที่ facilitate ตรงเนี้ยควรจะเป็นคนที่อาจจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเจ้านายหรือเป็นใครที่มีความสามารถเนาะหรือมีทักษะตรงเนี้ยในการดำเนินงานประชุม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยอย่างมากเลยในการทำให้มันอยู่ในเนื้อหา ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีประเด็นอื่นๆเช่นแบบเราทุกคนก็ต่าง มีเรื่องราวของเราที่อยากจะเล่าแล้วเราก็ลืมไปว่าเอ้ยจริงๆแล้ววาระมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้การประชุมที่ผิดวัตถุประสงค์ไปอย่างเงี้ยมันมีหลายๆปัจจัยทีนี้ถ้าถามเรื่องเวลาเนาะเขาบอกว่าเวลาที่เหมาะสมในการประชุมอ่ะจริงๆก็ไม่ควรเกิน1ชั่วโมงนะ
อืม
จริงๆมนุษย์เนี่ยมันสามารถโฟกัสเต็มที่อ่ะนั่งคุยแบบ20-30นาทีนั่นก็หนักหัวแล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราอาจจะต้องแบ่งวาระเป็นซอยออกมาว่าโอเควันนี้เราจะคุยเรื่องนี้ด้วยเวลาประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นพี่ว่ามันก็อาจจะต้องอยู่ที่การบริหารจัดการด้วย
อืมคือเหมือนแบบว่าที่แบบไปดูข้อมูลมาบางทีอ่ะพอแบบเราเขาเรียกประชุมหรือหัวหน้าเรียกประชุมเงี้ยพนักงานก็จะมีความแบบเฮ้ยประชุมอีกแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> เพราะว่าเพราะเหมือนอาจจะมีความทรงจำที่แบบอ๋อประชุมมันจะประมาณนี้เขาก็เลยแบบรู้สึกว่าการประชุมมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่ที่หัวหน้าหรือตัวความคิดพนักงานนะเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นสองมุม อ่ะถ้าอธิบายอย่างตรงไปตรงมา มันก็จะมีอยู่สองมุมมองใช่ปะมุมมองแรกอ่ะมันก็จะเป็นประเด็นของหัวหน้าก่อน คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในมุมของคนที่เป็นหัวหน้าเขาต้องการเรียกประชุมไปทำไม ทีเนี้ยมันก็จะต้องกลับมาที่ตัวหัวหน้าเองว่าตัวหัวหน้าที่เรียกลูกน้องประชุมอ่ะ คุณรู้หรือยังว่าคุณน่ะต้องการอะไร คุณเรียกลูกน้องมาทำอะไรแล้วคุณต้องมีเขาเรียกว่ามีการ
อืม
aware เนาะหรือตระหนักว่าเฮ้ยในการใช้เวลาในการประชุมอ่ะมันก็คือ work day มันคือ man day ของการใช้ในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องบริหารเวลาตรงนี้ให้มีประสิทธิภาพด้วย มันคือทักษะการบริหารจัดการของหัวหน้าคนนี้ด้วยนะอันนี้คือเรื่องแรกสำหรับหัวหน้าที่เขาจะต้องกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเขาบริหารจัดการมันดีแค่ไหน
อืม
รวมไปถึงตัวเขาอ่ะมีทักษะในการจัดการประชุมด้วยหรือเปล่า อย่างที่พี่บอกไปว่าหัวหน้าเอาจริงก็ควรจะมีทักษะในการ
อืม
facilitate ขั้นต่ำเนี่ยทำอะไรอย่างแรกเลยฟังเป็นจับประเด็นเป็นตั้งคำถามถูกอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงการสรุปได้สรุปว่าวันนี้เราได้อะไร
อ๋อสรุปแล้วเราจะไปทำอะไรกัน
ใช่แล้ว next step คืออะไรเราจะ follow up เรื่องอะไรอันนี้คือทักษะที่คนนั่งหัวโต๊ะในการประชุมจะต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้ได้นะ
อืม
ส่วนตัวลูกน้องเองเนาะก็ คุณก็มีหน้าที่นะไม่ใช่คุณไม่มีหน้าที่คุณก็มีหน้าที่ในการเตรียม
อืม อืม
สมมุติเขาบอกมาว่าวันนี้เราจะคุยเรื่อง1 2 3คุณก็ต้องมีหน้าที่ในการเตรียมข้อมูลเพื่อให้มันพร้อมสำหรับการประชุมไม่ใช่เข้ามาในห้องแล้วแบบถามอะไรก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
หรือไม่ใช่เข้ามาแบบว่ารอคำสั่ง เข้ามาเพื่อแบบเดี๋ยวเขาก็ add มาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็บอกมาก็เลยแบบ เขาเรียกประชุมก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยพี่พูดในมุมที่เข้าใจลูกน้องอย่างหนึ่งนะอันนี้ขอพูดแบบจากใจคนเป็นลูกน้องมาก่อนเมื่อกี้โฟมบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เข้ามารอคำสั่งอย่างเดียวใช่จริงๆหลายๆครั้งอ่ะการประชุมเราต้องการการระดมความคิดใช่ป่ะแล้วมันก็มีหลายครั้งที่ลูกน้องเคยเสนอความคิดไปแล้วแล้วเจ้านายก็พูดว่า ไม่เอา
ว่า
<laughs> ไม่ซื้อ
<laughs> เออ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะแบบคิดมาได้แค่นี้หรออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การประชุมหลังแบบพอมันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
มันสะเทือนใจเนาะคนก็ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันพี่ถึงกลับไปบอกว่าหัวหน้าเขาก็ควรมีทักษะในการที่จะ
อืม
แบบสื่อสารตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาไปใช้คำพูดที่มันแบบ
อืมอืม
สมมุตินะวันนี้เราบอกว่าเราจะระดมความคิดแล้วคนเป็นหัวหน้าบอกว่าอ่ะไหนอ่ะ
อย่างนั้นดีกว่าอันนี้เออ
โยนไอเดียมาดิ โยนไอเดียมาดิแล้วลูกน้องก็ให้ไอเดียมาแล้วหัวหน้าพูดว่าไม่เอาดีกว่าพี่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ถามเพื่ออย่างเงี้ยเนี่ยวะ
เออเออ แล้วจะให้โยนทำไมก็บอกมาเลยจะทำอะไรเออเออ
เออ เอออย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้คนที่เป็นลูกน้องอ่ะกลายเป็นว่า เอองั้นไม่ต้องคิดป่ะเดี๋ยวมันก็คิดป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะคิดไปเดี๋ยวเขาก็สรุป
ใช
ของเขาเองอยู่ดี
่ใช่อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็เป็นอุปสรรคในการประชุมเหมือนกันนะที่ทำให้การประชุมไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่า
เออ
สุดท้ายแล้วอะคือมันไม่ได้เกิดการรับฟังจริงๆอะเออประมาณเนี้ย
อืม มันเป็น feel แบบทั้งสองฝ่าย
ใช่
เหมือนหัวหน้าก็ต้องแบบสร้างความไว้ใจให้ลูกน้องอะว่าเธอพูดออกมาได้ทุกอย่างแบบเสนอออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยลูกน้องก็เหมือนแบบ
เออ ใช่ อืม
เตรียมสิ่งเตรียมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไปเสนอด้วย
ใช่ใช่
อืม แต่ผมโชคดีที่แบบว่าองค์กรผมอะ
<laughs>
ว่าผู้บริหารหรือหัวหน้าผมเนี่ยแบบเขารับ
เออ
feedback ได้อะไรเงี้ยผมก็บางทีก็มีที่เหมือนพูดแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มันรู้สึกไม่ค่อยดีผมก็ไปพูดกับเขาตรงๆแบบบอกว่าเออตรงคำเนี้ยค่ะมันทำให้รู้สึกแบบนี้พอเขาพูดมาเราก็เลยแบบอ๋อที่เขาพูดแบบนี้อ่ะมันเพราะว่าเขาคิดแบบนี้
เออ อ่า อืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยแบบทำให้การประชุมครั้งต่อไปเราไม่รู้สึกว่าประชุมอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็ปัดไอเดียเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออโฟมเล่าได้ไหมว่าตอนที่โฟมเข้าไปคุยอ่ะตอนที่โฟมเข้าไปบอก feedback เขาอ่ะโฟมใช้ท่าทีแบบไหนในการเข้าหาเขา
ผมบอกว่าแบบเออหนูขออนุญาตแบบ feedback ได้ไหมคะแบบตอน ช่วงปลายปีที่แบบประชุมอะค่ะคือหนูอะรู้สึกแบบ
อืม อืม
มีหนูรู้สึกนอยจากการประชุมนั้นน่ะนิดนึงเพราะว่าแบบตอนที่พูดเรื่องนี้ไปอะแล้วมีการพูดคำนี้ออกมามันทำให้หนูรู้สึกว่าสิ่งที่แบบหนูเสนอไปมันไม่ดีหรือสิ่งที่ทำไปมันไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยมันคำเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่า
อืม
อ้าวที่ผ่านมามันไม่ดีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอโฟมบอกเขาเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อที่เขาแบบคอมเมนต์เลยอ่ะเพราะว่าเขามองว่าไอสิ่งที่เราเสนอไปอ่ะ90%อ่ะมันดีเขาก็เลยไม่พูดที่ดีเพราะว่ามันดีอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเพิ่มเติมไปเสริมไปบอกว่าทำอย่างสิเพราะมันดีแล้วเขาก็เลยพูดสิ่งที่แบบต้องแก้ต้องเพิ่มเพื่อที่มันจะเต็มร้อยเลยผมก็เลยแบบ
อืม อืม เออ อืม อืม
อ๋อเขาหมายถึงอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าที่เราทำอ่ะมันไม่ดี100%แต่เขาพูดจุดที่มันต้องแก้เลยตรงจุดแหละแบบเข้าประเด็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อ่า อ่าโอเค
อืม
อ่ะประเด็นนี้น่าสนใจพี่ขอเอาอันนี้เป็น case study ในการอธิบายเนาะคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีความที่หัวหน้าโฟมค่อนข้างที่จะเปิดใจเนาะในการที่จะรับฟัง feedback จากลูกน้องแล้วโฟมก็มีวิธีการสื่อสารที่ดีด้วยนะคือในการที่เราจะแบบ feedback โดยเฉพาะคนที่แบบมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเราอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าไปด้วยท่าทีของความนอบน้อมแล้วก็ใช้คำอย่างที่โฟมบอกเลยว่าเออแบบหนูขออนุญาตแบบให้ feedback นิดนึงได้ไหมคะจากการประชุมเมื่อสักครู่คือ
แต่ตอนเข้าไปด้วยประโยคแรกอะตลกกว่านี้
อืม
<laughs> ไม่ได้แบบไม่คือผมคือครูอะบอกว่าเหมือนครูเนี่ยสอนอยู่แล้วครูพูดว่า
เออ
รู้ไหมว่าการให้ feedback เป็นของขวัญที่ดีที่สุด
อืมอืมอืม
<laughs> พอเขาแบบว่าเออ คือเนื่องในปีใหม่อะค่ะครูพูดว่าการให้ feedback เป็นของขวัญที่ดีที่สุดหนูก็เลยอยากมอบของขวัญให้พร้อมรับไหมคะ <laughs> ก็แบบตลกกันไปอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามา
<laughs> อ๋อ
<laughs> อย่างนี้
เอ็นดูเอ็นดูแต่เราไม่ได้ feedback ครูนะเรา feedback หัวหน้าเรา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ประมาณนี้โอเคพี่ว่าอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ mindset โฟมด้วยว่าโฟมคิดว่าการที่โฟมให้ feedback เขาอะมันเป็นประโยชน์ต่อเขาเอออันนี้
ใช่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องมาพูดเพื่อให้ผมรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมแบบเออถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยต่อไปอะ
อืม
เราจะมีกำแพงระหว่างกันแล้วนะแบบต่อไปอะไรเงี้ย
เออเออเพราะว่า feedback อะที่มีค่าคือหนึ่งก็คือเราอะพูดถึงในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนที่เราจะคุยด้วยเนาะอันที่สองก็คือว่าเราอะเข้าไปด้วย ท่าทีที่เราหวังดีต่อเขาจริงๆอะคือหวังดีซึ่งกันและกันแหละอาจจะไม่เราก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแต่เขาก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วก็คำพูดที่โฟมเข้าไปอะมันทำให้เขาอะรู้สึกแบบเปิดใจอย่างเช่นสมมติเป็นพี่อย่างเงี้ยพี่ก็เออก็มาดีก็คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ทีเนี้ยถ้าพี่พูดกลับไปถึงหัวหน้าโฟมว่าเอ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าที่เขาไม่ได้พูดแบบชมเราก่อนเนาะเขามุ่งไปที่สิ่งที่มันต้องแก้ไขเลยอ่ะอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์เจ้านายนะเออซึ่งเจ้านายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ดีมากเลยอะที่แบบคุยอะเพราะว่าผมได้รู้มุมเขา
อืม อืม
ไม่ได้แบบมันเปิดโลกอะ
เออเออ
<laughs> มันเปิดตาว่าให้มองเราให้มองให้กว้างอะอย่าคิดชั้นเดียวหรือคิดแค่ตัวเอง
เออ เอออันเนี้ยเราไม่ได้พูดเรื่องสิ่งที่ทำมันผิดหรือถูก แต่เรากำลังพูดว่ามันเป็นสไตล์ของหัวหน้าแต่ละคน หัวหน้าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่อาจจะมีมุมมองหรือ
ค่ะ
mindset ว่าเฮ้ยฉันติเพื่อก่อเออมันจะมีคำนี้เนาะคำของคนที่แบบสมัยตั้งแต่รุ่นไหนเขาจะชอบพูดคำว่าเฮ้ยฉันติเพื่อก่อพอมันเป็นติเพื่อก่อเนี่ย
อ่า
โฟกัสของเขาอะมันจะอยู่ที่จุดที่มันยังไม่ดี อ่ะเพื่อทำให้มันดีขึ้น แต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราทำดีอยู่แล้วเขาก็รู้นะว่าดีอยู่แล้วแต่เขาอาจจะมีมุมมองว่า เออไอมุมที่ดีอยู่แล้วก็รู้กันนี่เอออย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาหัวหน้าหรือเจ้านายส่วนใหญ่ไม่ได้พูดออกมา แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการล่ะมันอีกมุมนึกออกไหมคือช่วยแบบเออเห็นความดีความงามกูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
เออ จริงๆที่เราพูดเราคือต้องการแบบ confirm นิดนึงด้วยแหละว่ามันมีจุดดีอยู่ในนั้นด้วยนะอะไรเงี้ย
อา ใช่ๆซึ่งอันเนี้ยมันถ้าเราจูนกันกับหัวหน้าเราได้อะมันจะดีมากก็คือมันแค่คุยกันว่าแบบเออแบบความคาดหวังของเขาคืออะไรแล้วก็ความคาดหวังของเราคืออะไรอะไรเงี้ยก็คุยตรงกันแล้วพี่คิดว่าเออต่อไปมันก็จะเกิด feedback ที่มีคุณภาพมากขึ้นได้เออประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบในการแบบประชุมครั้งต่อไปมันก็ยังมีเหตุการณ์นี้บ้างนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสไตล์แบบนี้พอเราได้คุยกันอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าอ๋อ
อืมอืมเขาเป็นอย่างงั้น
เราคุยกันมาแล้วที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้แบบไม่ชอบงานเราเขาพูดสิ่งที่ต้องพัฒนาเลยอย่างที่คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีที่เขากระตุกขึ้นมากลับย้อนกลับมาชม
อืม
<laughs> นึกได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็แบบเราก็รู้สึกว่าเออต่างคนต่างก็พยายามในการที่แบบจะจูนกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการฝึกเหมือนกันนะเรื่องของการแบบชื่นชมผลงานสำหรับหัวหน้าหลายๆคนพี่เล่าเรื่องหนึ่งแล้วกันพอดีพี่เพิ่งไปทำงานกับลูกค้าเจ้าหนึ่งมา แล้วพี่ก็ทำเวิร์กช็อปหนึ่งเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาคนข้างในองค์กรเนี่ยแหละในองค์กรเนี้ยเขาอยากให้พนักงานนะฝึกการชื่นชมกันละกัน เออซึ่งจริงๆเขามีกิจกรรมในลักษณะการแบบเขียนการ์ดขอบคุณชื่นชมอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะ แต่มันดูเป็นทางการอะนึกออกปะมันไม่ได้ดูออกมาจากใจซะทีเดียวเขาก็เลยอยากให้มันเกิดเป็นพฤติกรรมที่แบบทุกคนทำกันแบบนี้ในองค์กรนี้ทีเนี้ยพอพี่ทำกิจกรรมก็คือให้เขาอะเขียนชมเพื่อนร่วมงานของเขาใช่ปะแล้ววิธีชมก็คือให้ชมไปที่พฤติกรรมที่เขาทำได้ดีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
พี่ท่านหนึ่งที่เป็นหัวหน้าแบบระดับสูงเลยอะพูดว่า ยากมาก <laughs> มันไม่ชินอะมันไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยกับการที่เขาต้องชื่นชมอะเพราะว่าเขาไม่เคยทำแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็พยายามที่จะทำมันนะเออ
เออเออ อืม
ซึ่งอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเราแบบอยากจะให้เข้าใจก็คือแบบเออเขาอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับการมีการทำแบบนี้มาตลอดแล้วก็เขาเติบโตมาในองค์กรที่อาจจะเคยโดนกดดันแล้วมันได้ดีอ่ะมันก็มีสไตล์นั้นนะแบบโดนพุชโดน
อืม
ด่าโดนว่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็โตมาได้เขาก็เลยคิดว่าการชมมันไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นฉันขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้จากการที่ฉันก็โดนด่ามาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปถูกปะแล้วก็มันไม่ใช่ทุกคนพี่ต้องบอกงี้ว่าอาจจะไม่ใช่ยุคสมัยไหนด้วยแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมที่จะรับความกดดันแล้วทำได้ดีขึ้นน่ะเออบางทีมันก็ต้องชื่นชมกันบ้างเออมันเครียดอ่ะแล้วก็ถ้าย้อนกลับมาในเรื่องการประชุมอ่ะถ้าเราสามารถชื่นชมในแค่ไอเดียที่เขาเสนอมาแล้วเราชมว่าแบบเฮ้ยเออพี่ชอบไอเดียเราว่ะแต่ไม่ได้ยังไม่ได้
อืม เครียด เออ
pick up ไอเดียนั้นไปทำอ่ะพี่ว่าบรรยากาศการประชุมมันก็ดีขึ้นแล้วนะ
อ่า
หลายๆครั้งที่บรรยากาศการประชุมมันเครียดมันเป็นเพราะว่าทุกคนอ่ะแบบ ระดมความคิดใช่ปะแต่ไม่ได้พูดถึงความรู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ balance ด้วยมันเลยทำให้บรรยากาศการประชุมมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดแล้วมันก็ไม่สนุกอะแล้วคนก็รู้สึกว่าแบบประชุมอีกแล้วเหมือนที่ผมบอกแต่แรกอะแบบประชุมอีกแล้วแบบหัวแตกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม ไม่พูดความรู้สึกคือเหมือนแบบ พอ present หรือเสนออะไรก็แบบถูกผิดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช มันเป็นเสียงตัดสินนะซึ่งเสียงตัดสินก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีในเชิงของการที่ต้องให้มันฟันธงหรือมันชัดเจนใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยมันก่อนที่มันจะไปถึงจุดนั้นน่ะมันอาจจะมีบางอย่างที่เฮ้ยเราชื่นชมในความพยายามของเขาอะ
อืมอืม
ถึงมันอาจจะยังไม่ work ในตอนนี้อะแต่ว่าเขาก็พยายามคิดมาแล้วอย่างเต็มที่ถ้าในมุม
อืมอย่างเช่นแบบว่าหาข้อมูลมาดีมากเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่พี่เห็นนะว่าเราอะพยายามหาข้อมูลมาแล้วอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะช่วยในการทำให้ อีกคนหนึ่งอะรู้สึกอย่างน้อยลูกน้องก็รู้สึกว่าเออฉันถูกมองเห็นจากการที่ฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วถึงแม้ว่าไอสิ่งที่ฉันพยายามอะมันอาจจะยังไม่ได้แบบ100%ในวันนี้เขาก็จะเกิดพฤติกรรมของการแสวงหาข้อมูลถัดไปแบบพยายามทำให้ดีขึ้นถัดไปมันเป็นการเสริมแรงแต่ถ้าสมมติวันเนี้ยเขาหามาเต็มที่อะแล้วพูดเขาว่าแบบหามาได้แค่นี้หรอ <laughs> นึกออกว่า
หามาน้อยจัง
เออหามาน้อยจังอะไรเงี้ยหามาได้กี่เล็บอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> มันก็นิดนึงเออรอบหน้าน้องก็จะอยากแบบเสียงในหัวมันคือแบบมันคิดเองอย่างเงี้ยไหม
เออ หรือไม่ก็โยนไปเลยร้อยเล็บอ่ะเลือกมาไหน
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกว่าก็กลายเป็นประชดประชันกันไปอีกกลายเป็นว่ารอบหน้ามาประชุมหนึ่งบรรยากาศตึงสองก็คือกลายเป็นว่าเออมันเป็น
<laughs>
energy ไม่ดีใส่กันแล้วอะเออมันก็ไม่โอเคอะ
เออ มันไม่ใช่เรื่องที่สนุกละมันเป็นเรื่องที่โหดร้าย <laughs> เออ
ใช่แล้วผลลัพธ์ของงานมันก็จะไม่ work ด้วยประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แสดงว่าการที่บางทีองค์กรไม่พัฒนาเนี่ยหรือการประชุมไม่ไปหน้ามาหลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่าย
ใช่
แบบทั้งตัวหัวหน้าที่แบบจะ lead ในที่ประชุมด้วยตัวลูกน้องที่จะเตรียมงานด้วย
อืมอืม
แล้วอีกอย่างที่ผมมองว่าแบบถ้าเรามีการชื่นชมกันหรือ feedback ที่ดีต่อกันอ่ะมันจะทำให้แบบลูกน้องอะมีแรงในการที่จะ ไปเตรียมข้อมูลหรือไปทำงานต่ออะไรอย่างนี้ด้วยในที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม โอเคค่ะจบการ <laughs> เคลียร์ค่ะเคลียร์ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันมีส่วนกันทั้งสองฝ่าย
อืมค่ะ อืม ใช่พี่เสริมเป็นเชิงของหลักการที่จะเอาไปใช้ได้แล้วกันเนาะในเรื่องของการประชุมอ่ะก็คือสรุปอีกทีนึงก็คืออย่างแรกเลยอ่ะเราจำเป็นมากเลยที่จะต้อง set agenda หรือว่าเซตวาระการประชุมให้ชัดเจนเนาะเราต้องรู้วัตถุประสงค์ว่าเราเรียกประชุมเพื่ออะไรเนาะอันที่สองต่อมาก็คือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับการประชุมนี้บ้างบางทีคนที่ไม่ได้เกี่ยว
อืม น้ำตาลอย
กับเรื่องนี้เขาก็ไปทำงานไหมอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ทำให้มันชัดเจนหรือพอเรามีวาระแล้วอ่ะเราก็บอกได้นะว่าวาระที่เขาต้องเข้าคือเวลานี้คนเขาจะต้องไม่ต้องเสียเวลาทำงานหรือมาฟังเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเขาซะทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สามก็คือว่า คนที่เป็นนั่งหัวโต๊ะหรือคนที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจในระดับหนึ่งเนี่ยก็ควรจะมีทักษะของการ facilitate หรือว่าการอำนวยความสะดวกในการที่จะประชุมนั้นๆได้นะคะ สี่ก็คือว่าเรื่องของการเตรียมข้อมูลให้พร้อม เมื่อเราแจงวาระไปแล้วว่าเราจะคุยเรื่องอะไรบ้างอ่ะคนที่ต้องเข้าประชุมทั้งหมดไม่เกี่ยวกับต้องเป็นลูกน้องหัวหน้านะแต่ทุกคนที่เข้ามาจะต้องมีข้อมูลที่พร้อมที่จะคุยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของบรรยากาศการประชุมคือเข้ามาก็คือ
อืม
อยากให้บรรยากาศการประชุมมันดีอะมาด้วยพลังงานดีๆใช้คำพูดที่แบบเป็นการพูดใน feedback ในเชิงบวกเนาะหรือว่าถ้าเราจะ
ไม่ใช่พลังบวกเชิงลบ
<laughs> เออหรือว่าถ้าเราจะแบบจะติงผลงานหรือจะคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็พูดบนความเมตตาแล้วก็ความปรารถนาดีที่จะทำให้เป้าหมายขององค์กรมันไปในทิศทางเดียวกันได้พี่ว่าถ้าภาพรวมมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะสวยเลยอะในการประชุมอะ
มันก็ใช้หลายทักษะในการประชุมเหมือนกันทั้งผู้นำทั้งการสื่อสารการแบบสรุปการ feedback อะไรอย่างนี้กันเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะถ้าใครอยากพวกนี้ที่พูดมาคือ
เนี่ยค่ะ
soft skill หมดเลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากฝึกแบบ soft skill อะไรอย่างเงี้ยสถาบันเราก็มี
อืม
soft skill แบบครบวงจรอะแทบทุกด้านอะในการที่เป็นเรื่อง
ใช่
soft skill อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่แบบว่าสนใจข้อมูลที่แบบจะศึกษาต่อหรือว่าอยากรู้ว่า
อ่า
soft skill ที่เขาแบบ
อืม
สนใจกันอยู่หรือว่าองค์กรหลายๆองค์กรให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างก็ติดตามได้ที่เพจ
Inner Power Academy ค่ะ
หรือ IG Inner Power Academy แล้วก็
อืม
YouTube อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ